ตัวเลขที่บอกว่ากองประกันสังคมไทยเนี่ยจะอยู่ในภาวะล้มละลายภายใน ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยมันก็เป็นการคิดคำนวณตามสภาพของจำนวนเม็ดเงินลงทุนณปัจจุบัน ตั้งแต่กองทุนเริ่มก่อตั้ง สามสิบสาม ปีที่แล้ว ผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำ ถ้าเอาจากตัวเลขของ ที ดี อาร์ ไอ อะค่ะ ก็คือ ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Skyy ไนน์ ตอนเนี้ยมันค่อนข้างสรุปแล้วใช่ไหมคะว่าเขาซื้อในมูลค่าที่มันสูงกว่าความเป็นจริง ถ้าการลงทุนที่ควรจะไปอยู่ใน Skyy ไนน์ เนี่ยมันได้ไปอยู่ในกองที่มันบริหารจัดการได้ดี มีธรรมาภิบาลที่สูงเนี่ยมันคงเปลี่ยนแปลงได้จริง สำหรับกองทุนน่ะนะคะ ก็คือถ้าเกิดเรามองเม็ดเงินลงทุนณปัจจุบันนะคะ หมายความว่าถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเนี่ยกองเพนชั่นของทุกประเทศเนี่ยก็จะอยู่ในลักษณะนี้คล้ายกันหมด เพราะว่าในภาวะโลกยุคปัจจุบันนะคะจำนวนคนแก่แล้วก็จะอยู่ในวัยเกษียณมากขึ้นกว่ากลุ่มคนทำงานเนี่ยยังไงวันหนึ่งมันก็ต้องมีวันที่กองบำเหน็จบำนาญเหล่านี้จะหมดไป เพราะฉะนั้นตัวเลขที่บอกว่ากองประกันสังคมไทยเนี่ยอยู่ในภาวะล้มละลายภายใน ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยมันก็เป็นการคิดคำนวณตามสภาพของจำนวนเม็ดเงินลงทุนณปัจจุบัน มันเป็นการคิดคำนวณเพื่อทำให้เราวางแผนมากกว่าว่าเราควรจะทำอะไรต่อไปจากนี้นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าเราจะปล่อยให้ถึงวันนั้น เพราะว่าสิ่งที่เราสามารถทำแล้วก็ปรับเปลี่ยนภาวะของกองทุนเพนชั่นได้ในทุกๆประเทศทั่วโลกอะค่ะ ก็คือไม่ว่าเราจะเพิ่มการลงทุนที่ทำให้ผลตอบแทนมีมูลค่าสูงขึ้น มาชดเชยกับสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เราอยากจะทำให้ผู้ประกันตนได้รับมากขึ้น หรือว่าทางเลือกบางอย่างที่อาจจะไม่ได้เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด แต่หลายประเทศที่มีความจำเป็นอย่างเช่นการเพิ่มอายุเกษียณ หรือว่าการที่ต้องเก็บเงินสมทบมากขึ้น ก็อาจจะเป็นทางเลือก แต่สำหรับกองทุนประกันสังคมไทยเนี่ยเพชรคิดว่าเรายังมีความหวัง เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผลประกอบการการลงทุนของเรายังไม่ได้ตอบโจทย์มากนัก ถ้าเราสามารถแก้ปัญหาเรื่องการตอบแทนการลงทุนที่ดีขึ้นได้ เราอาจจะไม่ต้องถูกบีบบังคับให้ไปเลือกกระทำในภาวะที่เราอาจจะไม่ต้องการ อย่างเช่นการยืดอายุเกษียณหรือ เอ่อ การลด ผลประโยชน์จากกองทุนนะคะ เราก็มองว่ามันก็เป็นความท้าทาย แต่ว่ามันก็แฝงไปด้วยโอกาสที่น่าจะทำให้กองทุนเนี้ยยั่งยืนขึ้น เพราะว่าอะไรเวลาที่เราเห็นผลตอบแทนที่ผ่านมาค่ะ ตั้งแต่กองทุนเริ่มก่อตั้ง สามสิบสาม ปีที่แล้ว ผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำ ถ้าเอาจากตัวเลขของ ที ดี อาร์ ไอ อะค่ะ ก็คือ ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในภาวะที่ตลาดโลกณตอนนั้นก็คือดอกเบี้ยเนี่ยสามารถมีผลตอบแทนได้สูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะสูงกว่านั้นในบางช่วงอะนะคะสำหรับเงินสด พอเราเห็นผลตอบแทนที่มันไม่สอดคล้องกับภาวะดอกเบี้ยของเงินสกุลหลัก แล้วก็ผลตอบแทนของพอร์ตโฟลิโอสำหรับ pension ต่างๆในโลกอะค่ะ มันก็ทำให้เราเล็งเห็นเหมือนกันว่ามันอาจจะเป็นโอกาสในการเข้ามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แล้วก็เพชรมองภาพรวมเนี่ยเพชรอยากจะแยกเป็นปัญหาทางด้านโครงสร้างกับปัญหาทางด้านการลงทุนที่เรายังไม่เข้าถึงการลงทุนที่เหมาะสม กองทุนประกันสังคมเนี่ย ณ ปัจจุบันโครงสร้างยังอยู่ในเป็น part หนึ่งของราชการ ซึ่งระบบราชการก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย เพียงแต่ว่าด้วยความที่เราต้องบริหารเม็ดเงินขนาดใหญ่อะค่ะ มันค่อนข้างอาจจะไม่ได้ทันต่อตลาดโลกซะทีเดียว เพราะว่าเวลาที่ระบบราชการจะทำอะไรก็ต้องมีกฎระเบียบ หรือว่ามีขั้นตอนต่างๆอะค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นข้อจำกัด ในขณะที่กองทุนอย่างกบคเนี่ย ที่ดูแลเงินบำเหน็จบำนาญของทางข้าราชการเนี่ยสามารถบริหารได้ค่อนข้างอิสระกว่า ซึ่งปัญหาโครงสร้างตรงนี้เนี่ยถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตก็น่าจะทำให้กองทุนประกันสังคมมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดมองในฝั่งของการลงทุนอย่างเดียวอะค่ะ เพชรอยากจะสรุปเป็นภาพที่ทุกคนอาจจะเข้าใจได้ง่ายก็คือกองของประเทศไทยเนี่ยเราไม่ได้เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมากองทุนของเราค่อนข้างมุ่งหวังผลตอบแทนการลงทุนจากสินทรัพย์ในประเทศเป็นส่วนมาก ซึ่งการที่เราลงทุนในประเทศค่อนข้างมาก แล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยเป็นสินทรัพย์ เอ่อ ค่อนข้างต่ำนะคะ อย่างในอดีตแผนการลงทุนฉบับที่สองเองเนี่ย การลงทุนในต่างประเทศอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ปัจจุบันเนี่ยเราก็พยายามผลักดันให้มีการลงทุนในต่างประเทศสูงขึ้น ณ ปัจจุบันกรอบการลงทุนจะอยู่ที่สัดส่วนประเทศไทย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่างประเทศ สี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้เราจะยังทำได้ไม่เต็มกรอบนัก แต่ว่าการที่เราผลักดันให้มีการลงทุนในต่างประเทศมากขึ้นเนี่ย จริงๆมันเป็นการลดความเสี่ยงมากกว่าเป็นการเพิ่มความเสี่ยง คือทุกๆท่านที่เป็นนักลงทุนเนี่ยอาจจะมี home bias อยู่แล้ว อะไรที่อยู่ใกล้ๆตัวเราก็รู้สึกอุ่นใจกว่าเหมือนจะเสี่ยงต่ำ แต่ถ้าเกิดเรามองภาพรวมว่าถ้าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเอ่อเศรษฐกิจขนาดใหญ่ เราอาจจะสามารถลงทุนในประเทศได้เป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าประเทศของเราก็จะหมุนตามโลกในภาพที่ใกล้เคียงกัน ยกตัวอย่างอย่างถ้าเราเป็นสหรัฐอังกฤษหรือญี่ปุ่น เราอาจจะไม่ต้องสนการกระจายการลงทุนไปในต่างประเทศมากนักก็ได้ เพราะว่าการที่จะทำให้ความเสี่ยงมันต่ำอะค่ะ เราก็ควรจะทำตัวให้เหมือนกับโลกนี้มากที่สุด แต่พอประเทศไทยเนี่ย เราเป็นประเทศที่ จี ดี พี ไม่ได้สูงนัก แล้วเราพยายามลงทุนอยู่ในประเทศตัวเองซะเยอะอะค่ะ มันเป็นการเพิ่มความเสี่ยงโดยที่เราไม่รู้ตัว ประเทศอย่างสิงคโปร์ค่ะ ถึงแม้เศรษฐกิจเขาค่อนข้างมั่นคง แต่เขาก็ยังเลือกที่จะนำกองทุน เพนชั่นของเขาเนี่ยพิงกับเศรษฐกิจโลก เพราะว่าจริงๆแล้วคนที่บริหารกองทุน pension fund ส่วนใหญ่อะค่ะ จุดมุ่งหมายนอกจากจะทำผลตอบแทนให้ได้ คุ้มค่า คุ้มค่าในที่นี้หมายความว่า เราจะทำยังไงให้บริหารการลงทุนให้ได้ความเสี่ยงที่คุ้มค่าที่สุดกับผลตอบแทนที่สูงที่สุด คือเราไม่ต้องการได้ผลตอบแทนที่สูง แต่เราต้องเสี่ยงเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นการลดความเสี่ยงเนี่ยมันยังไงก็ต้องกระจายการลงทุนน่ะนะคะ สมมุติเรามองภาพว่ากองทุนประกันสังคม ซึ่งเป็นกองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีมูลค่าณปัจจุบันอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาท ถ้าเรา ไม่กระจายออกต่างประเทศ เราก็จะเป็นเหมือนปลาวาฬที่ถูกขังอยู่ในห้อง ถ้าเราลงทุนเฉพาะแต่ในประเทศไทยเนี่ย เราก็จะเป็นนักลงทุนรายใหญ่มากในตลาดไทย ไม่ว่าเราจะซื้อบอนด์ขายหุ้นหรืออะไรเนี่ย เราไม่สามารถมี liquidity ที่จะขยับ position นั้นๆ ภายในเวลา แล้วก็ราคาที่เราต้องการได้ดีนัก อย่างกองทุนประกันสังคมของไทยอะค่ะ ถ้าเราอยู่ในระดับนานาชาติเนี่ย เราจะเป็นกองทุนขนาดกลางนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความจำเป็นต้องซื้อขายสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งเนี่ย เราก็มีสภาพคล่องที่สามารถขยับได้เร็ว แล้วก็ไม่พลาดโอกาสในการลงทุนค่ะ Skyy ไนน์ตอนเนี้ยมันค่อนข้างสรุปแล้วใช่ไหมคะว่าเขาซื้อในมูลค่าที่มันสูงกว่าความเป็นจริง แต่ว่าบอร์ดของชุดเพชรเนี่ยสมัยสองอะค่ะ เราก็ไม่ได้ข้อมูลมากไปกว่าสื่อมวลชน คือในวาระการประชุมต่างๆเนี่ย ข้อมูลที่เราได้รับอะค่ะค่อนข้างจำกัด แต่ว่าด้วยปัญหาโครงสร้างที่บอกอะค่ะ เวลาก่อนที่จะมีการประชุมเนี่ย เอกสารเนี่ยเราจะได้ last minute มากๆเลย สมมุติประชุม แปดโมงเช้าส่งเอกสารให้ตอนเที่ยงคืน ซึ่งถ้าปัญหาโครงสร้างเหล่านี้มันไม่สามารถแก้ไข ออกไปได้อะ มัน คงยากที่จะเกิดการผลักดันอะไรใหม่ๆที่มันเป็นผลทางบวกอะค่ะ คือเพชรคิดว่าถ้าตอบเรื่อง Skyy ไนน์ อะมันก็คงสรุปได้ว่ามันก็เป็นการลงทุนที่ไม่เหมาะสม แต่ถ้า การลงทุนที่ควรจะไปอยู่ใน Skyy ไนน์ เนี่ยมันได้ไปอยู่ในกองที่มันบริหารจัดการได้ดี มีธรรมาภิบาลที่สูงเนี่ย มันคงเปลี่ยนแปลงได้จริง เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยกรอบการลงทุนใหม่ของสินทรัพย์นอกตลาดอะค่ะ มันขยับขึ้นมาจาก สี่หมื่น ล้านเป็น สี่แสน ล้าน เพราะฉะนั้น ในอนาคตนะคะ เราไม่ต้องการเห็น Skyy ไนน์ อีกแม้กระทั่งตึกเดียว แต่ว่ากรอบการลงทุนณปัจจุบันตอนเนี้ยมันยัง ไม่ได้ข้อสรุป เพราะว่าทางฝั่งเพชรเองก็ดี เราก็ต้องการผลักดัน ธรรมาภิบาลขั้นสุดที่เราต้องบริหารจัดการการลงทุนให้ได้มาตรฐานสากล ตรวจสอบได้โปร่งใส แล้วก็ผู้มีส่วนร่วมเนี่ยต่อให้ไม่เรียลไทม์อ่ะก็ควรได้รับการชี้แจงอ่ะว่า เกิดอะไรขึ้นกับ เงินของทุกๆท่านอย่างตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็หลายๆกองทุนในโลกนี้เขาก็สามารถทำแบบนี้ได้ หรือแม้กระทั่ง portfolio ส่วนตัวเนี่ยเราก็สามารถดู มูลค่ารวมได้เรียลไทม์ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีมันไม่ได้เป็นข้อจำกัด สิ่งหนึ่งที่เพชรพยายามทำมาตลอดก็คืออย่างกองทุนประกันสังคมเราอ่ะเหมือนกับไม่ได้อยู่ในเรดาร์เลยของกองทุนหรือสถาบันชั้นนำที่บริหาร pension อื่นๆใน ในโลกนี้ แต่ว่าด้วยความที่เพชรก็เป็นคนที่อยู่ในวงการการลงทุนในระดับ regional นะคะ เราก็พยายามที่จะ connect แล้วก็ represent กองทุนประกันสังคมของไทยขึ้นมาว่าทางเราเนี่ยมีความสามารถในการลงทุน แล้วเราก็ยังมี allocation ที่สามารถจะเข้าถึงการลงทุนที่ดีได้ในระยะเวลาอันใกล้ ซึ่งสินทรัพย์ที่พูดถึงเนี่ยมันจะกระจายเป็นอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างเพชรไปประชุมมาที่ ลอนดอนกับปารีสเมื่อช่วงก่อนปีใหม่นะคะ มันก็มีกองทุนที่เข้าไปซื้อ Heathrow Airport ถ้าเกิดกองทุนประกันสังคมของเราเข้าไปร่วมลงทุนกับเขา เราก็จะมีการกระจายความเสี่ยงเข้าไปอยู่ใน Airport ที่เป็น Airport นานาชาติ แล้ว Airport นั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็น Airport เดียวใน portfolio ของการลงทุนนั้น เขาก็ยังกระจายอีกว่า เขาจะซื้อ โครงสร้างพื้นฐานแบบนี้มาเนี่ยด้วยการที่จะบริหารปรับปรุงมันเปลี่ยนแปลงยังไงให้มันได้มูลค่าที่สูงขึ้น ท่ามกลางสินทรัพย์อื่นๆอีกอย่างน้อยๆ สามสิบถึงห้าสิบ ชิ้น แล้วการบริหารจัดการของกองทุนที่ได้มาตรฐานนะคะ กองทุนหนึ่งกองของเขาขนาดอาจจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ billion ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งกองทุนประกันสังคมของไทยอะค่ะ ถ้าเราร่วมลงทุนกับเขาในลักษณะกระจายนะคะ เราอาจจะร่วมกับเขาแค่หนึ่งร้อยล้านเหรียญ เพื่อที่จะเทสเขาก่อนด้วยเหมือนกันว่าเขาสามารถ สร้างผลตอบแทนได้มั่นคงยาวนานเหมือนที่เขาทำมาในอดีต สามสิบ ปี ยี่สิบ ปีที่เราเห็นแล้วหรือเปล่า เราไม่ต้องไปเสี่ยงเป็นปลาใหญ่ให้มือสมัครเล่น ลองผิดลองถูกกับเม็ดเงินของผู้ประกันตน แต่เราสามารถใช้เวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดให้คุ้มค่าโดยการเข้าถึงกองทุนมืออาชีพแล้วเรียนรู้จากเขา แล้วเราสามารถที่จะใช้ ความรู้ความสามารถของเราเนี่ยค่ะในการเลือกสรรว่ากองทุนมืออาชีพทั้งหมดอะ อะไรที่เป็นกองทุนที่ดีที่สุด มี ผล research ออกมานะคะว่ากองทุนของ ยี่สิบสอง ประเทศหลักที่อยู่ในการจัด portfolio อยู่ที่ สี่สิบหกสิบ คือสินทรัพย์เสี่ยง หกสิบ แล้วมั่นคง สี่สิบ เนี่ยสามารถ เอ่อ deliver ผลตอบแทนได้อยู่ที่ สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในขณะที่ประเทศไทยณปัจจุบันเนี่ยกรอบการลงทุนตรงเนี้ยเราผลักดันขึ้นมาตั้งแต่แผนสองอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ณ ปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบห้า เพื่อ target ไว้ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในกลางปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อะนะคะ ถ้าเราปรับตรงนี้แล้วมันได้ผลอย่างที่เราได้เห็นเมื่อ หนึ่ง ปีที่ผ่านมาค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยปิดจาก สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เลยขึ้นมาปิดอยู่ที่ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเป็นปีแรกที่ประกันสังคมเนี่ยทำผลตอบแทนได้สูงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ในประวัติศาสตร์ค่ะ แล้วก็หวังว่าแผนฉบับณปัจจุบันก็คือแผนการลงทุนฉบับที่ห้า เราจะยังมีการเพิ่มในสัดส่วนของสินทรัพย์นอกตลาดที่น่าจะเป็นส่วนหลักสำคัญที่จะทำให้กองทุนยั่งยืนต่อไป แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยการลงทุนสินทรัพย์นอกตลาดที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดเพชรให้ความเห็นอย่างตรงไปตรงมา ก็อาจจะยังไม่ได้มาตรฐานสากล ซะทีเดียว เราก็เลยยังมีความพยายามที่ต้องการปรับมาตรฐานการลงทุนนะคะ เพราะว่าถ้าด้วยประสบการณ์เพชรที่ทำงานเกี่ยวกับสินทรัพย์นอกตลาดเกินกว่า สิบ ปีในอดีตนะคะ และปัจจุบันด้วยเราเห็นว่าการลงทุนในสินทรัพย์ส่วนนี้ หนึ่งร้อย กองทุนหรือ หนึ่งร้อย สินทรัพย์นอกตลาดเนี่ยเป็นของดีอยู่ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเป็นสินทรัพย์ที่ต้องใช้ความรู้พื้นฐานแล้วก็ความถนัด เฉพาะทางส่วนหนึ่งกับการที่เราต้องมี network ในการเข้าถึงสินทรัพย์ที่ดีก็จะเป็นส่วนช่วยอย่างมากเลยในการลงทุน สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ บริษัทไม่ว่าจะเป็น Tech Company ในต่างประเทศในอเมริกาหรือว่าในยุโรปเองเนี่ยเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรีบเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในตลาด เพราะว่าการที่จะ ไอ พี โอ ของทุกๆบริษัทเทรนด์ของโลกเนี่ยมันคือเกิดขึ้นช้าลงเรื่อยๆ ถ้าในอดีตอย่าง Facebook เนี่ยอาจจะใช้เวลาเพียงไม่กี่ปี ก็ต้องเข้าไป list แล้ว ไม่งั้นอาจจะไม่ได้รับเงินทุนที่มากเพียงพอกับการเติบโต แต่ก่อนที่ Facebook จะเข้าตลาดไปเองก็ดีเนี่ย ก็มี private equity firm ต่างๆ ไปซื้อเขาตั้งแต่เป็น วี ซี company หรือเป็น startup ที่ยังสามารถทำผลตอบแทนได้สูงมาก แต่ก็ความเสี่ยงสูงเช่นกัน หรือถ้าเรามองภาพใกล้ตัวกว่านั้นนะคะ อย่างกลุ่มบริษัทในไทยก็ดีหรือในเอเชียก็ดีอะค่ะ ที่ทำกิจการหลากหลายธุรกิจ เราก็จะเห็นได้ว่าบริษัทที่เป็นหลักๆของทุกๆครอบครัวค่ะ ที่ค่อนข้างมั่นคงก็อาจจะอยู่นอกตลาดซะเป็นส่วนใหญ่ มันเลยทำให้ในโลกแห่งความจริงเนี่ยบริษัทที่อยู่นอกตลาดที่มีผลประกอบการที่ดีมากๆ เทียบสัดส่วนกับบริษัทที่อยู่ในตลาดที่เป็นผลประกอบการที่เรียกว่า top top อะนะคะ จะอยู่ที่ เก้าสิบ ต่อ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้ากองทุนหรือนักลงทุนรายบุคคลก็ดีเนี่ย อยากที่จะได้ผลตอบแทนที่สูง แล้วมีข้อจำกัดในการลงทุนเฉพาะสินทรัพย์ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เราก็อาจจะช้าเกินไป เพราะว่าการลงทุนที่อยู่ก่อนที่จะเข้าตลาดเนี่ย เขาอาจจะทำกำไรไปแล้ว สองร้อยถึงสามร้อย เท่า แล้วเขาค่อยมา exit ผ่านการ ไอ พี โอ สำหรับ portfolio ที่เราไม่ต้องการรับความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะบริหารจัดการความเสี่ยงได้ดีขึ้น แล้วยังอยู่ในระดับความเสี่ยงที่ค่อนข้าง conservative เนี่ย ผลตอบแทนการลงทุนระยะยาวควรจะได้เฉลี่ยอยู่ที่ หกถึงเแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสภาวะดอกเบี้ยด้วย ณ ปัจจุบันเนี่ยดอกเบี้ยอาจจะค่อนข้างอยู่ในระดับที่สูง ซึ่งดอกเบี้ยสำหรับเงินสกุลหลักนะคะ ถ้าเพชรอ้างอิงก็คงจะเป็น ยู เอส ดอลลาร์ ระดับดอกเบี้ยณจุดนี้เนี่ยมันคงไม่ได้ถาวร เพราะฉะนั้นผลตอบแทนเฉลี่ย หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นสิ่งที่เราคาดหวังในระยะยาว ซึ่งดอกเบี้ย ยู เอส ดอลลาร์ สำหรับ long term เนี่ยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้าถึงสามเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เอ่อมันก็จะมีการลงทุนในหลายรูปแบบที่เราจะขยับจากจุดปัจจุบันขึ้นไปถึงตรงนั้น แล้วก็หวังว่าถ้าในอนาคตอันใกล้หรือไกลก็ดีเนี่ยถ้ามีโอกาสได้เห็น Single Digit ไปๆก็น่าจะเป็นเรื่องดีค่ะ จริงๆเนี่ยค่ะเอ่อการลงทุนของสินทรัพย์นอกตลาดเนี่ยตั้งแต่ที่เพชรเข้ามารับตำแหน่งอะนะคะ เรามีการชะลอตัวอยู่พักใหญ่เลย เพราะว่าเราเองเนี่ยต้องการจะผลักดันกรอบที่ได้มาตรฐาน แล้วก็เป็นเหมือนตะแกรงกองสินทรัพย์ที่ไม่ดีออกไปให้ได้มากที่สุดนะคะ อย่างที่เพชรบอกว่าการลงทุนสินทรัพย์นอกตลาดเนี่ย เก้าสิบห้าในร้อยเป็นสินทรัพย์ที่เสี่ยงสูงแต่ไม่ดี แล้วขาดสภาพคล่องด้วยเพราะฉะนั้นมาตรฐานการลงทุนหรือกรอบการลงทุนใหม่เนี่ยที่เราพยายามที่จะตั้งขึ้นมาให้เป็นกรอบระเบียบในการลงทุนสินทรัพย์นอกตลาดโดยเฉพาะเนี่ยค่ะ มันค่อนข้างยังเป็นที่ถกเถียงกันไม่จบในที่ในวาระประชุมนะคะ แล้วก็ด้วยความสนใจแล้วก็ความตื่นตัวมากขึ้นในสังคมของผู้ประกันตน ยี่สิบสี่ ล้านคนกับการลงทุนในกองประกันสังคมเนี่ยก็ค่อนข้างมีส่วนช่วยได้มากในการผลักดัน ให้มันเกิดมาตรฐานที่สูงขึ้น แล้วก็การลงทุนที่รัดกุมขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองอะค่ะ เสียงของผู้ประกันตนอาจจะยังไม่มากพอ เพราะว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาค่ะ บอร์ดที่มาจากสามภาคีนะคะ ก็คือบอร์ดนายจ้าง บอร์ดลูกจ้าง แล้วก็ทางภาครัฐเนี่ย ทางเสียงของผู้ประกันตน ซึ่งเป็นเสียงหนึ่งในสามของบอร์ดใหญ่เนี่ย เราอาจจะยังไม่สามารถผลักดันเรื่องนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือ ถ้ากรอบตรงนี้ยังไม่ผ่านออกไปเนี่ย เราก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการชะลอการลงทุน แต่ถามว่าการชะลอการลงทุนของสินทรัพย์นอกตลาดจนกว่ากรอบการลงทุนใหม่เนี่ย มันจะรัดกุมเพียงพอ มันมีข้อเสียไหม ตัวเพชรเองทางด้านการเงินเนี่ย เรามองทุกๆวันเป็นการเสียโอกาส เพราะว่าถ้าเรามีการสร้างกรอบที่ได้มาตรฐานสูง แล้วหลีกเลี่ยงการลงทุนที่ไม่เหมาะสมได้เนี่ย ทุกๆวันผลตอบแทนการลงทุนของเงิน สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาทเนี่ย มันตีเป็นมูลค่าได้ประมาณวันละ สามร้อย ล้านบาทไทย เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการ ลงทุนให้ยืดอายุกองทุนออกไปจาก ยี่สิบเจ็ด ปีอะค่ะ ทุกๆวันนี้ที่เรายังต้องการชะลอการลงทุนตรงนี้อยู่เพราะกรอบมันยังไม่สามารถตกลงกันได้จบนะคะ มันก็เหมือนเราโยนเงินสามร้อยล้านบาททิ้งทุกๆวัน ทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นของกองทุนนะคะ มันสร้างมูลค่าได้ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
ในมุมมองสรุปของคุณเพชรว่า จริงๆแล้วด้วยความเสี่ยงที่คนกังวลกันว่ากองทุนประกันสังคมจะล้มละลาย เรามีโอกาสที่เราจะรอดพ้นจากภาวะนี้ขนาดไหน ถ้าเราสามารถที่จะปรับตัวได้ทันเวลาอะไรเงี้ย
กองทุนประกันสังคมอะค่ะ จริงๆก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ คือตั้งแต่ที่เพชรมาทำตรงนี้เพชรก็เห็นว่าไม่ว่าจะเจอใครคุยกับใครเนี่ย ทุกคนมีส่วนร่วมหมดเลย ถึงแม้จะไม่ทางตรงก็ทางอ้อมค่ะ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นหนึ่งในส่วนของผู้ประกันตน หรือเป็นลูกเป็นหลานเป็นพ่อเป็นแม่ ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นหนึ่งในผู้ประกันตนน่ะนะคะ หรือว่าคุณจะเป็นนายจ้างก็ดี เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของกองทุนขนาดใหญ่แบบนี้ค่ะ มันต้องอาศัยทุกๆคนช่วยกัน คือไม่ว่าใครก็ดีจะเป็นตัวเพชรเองหรือเป็นบอร์ดท่านไหน เอ่อ ท่านรัฐมนตรีหรือผู้สื่อข่าวสื่อมวลชน ข้าราชการ หรือบริษัทห้างร้าน มันยากมากเลยค่ะ ที่จะเปลี่ยนแปลงองค์กรขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนหรือเรื่องสิทธิประโยชน์ แต่ว่าการเริ่มต้น จุดแรกที่ทุกคนทำได้ก็คือมีส่วนร่วมมากขึ้น เอ่อ การติดตามข่าวสาร การเป็นไปของเงินทุน หรือสิ่งที่ทำได้ง่ายแล้วก็เห็นผลได้เร็วที่สุด ก็คือการมีส่วนร่วมในการไปเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมที่กำลังจะมาถึงนะคะ เพราะว่าบอร์ดประกันสังคมเนี่ยมีวาระอยู่เพียงสองปีแล้วการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยจัดตั้งขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ทราบข่าว หรือว่าอาจจะเตรียมที่จะไป ปีใหม่แล้ว ช่วงหยุดยาวนะคะ ครั้งนี้เนี่ยบอร์ดชุดปัจจุบันจะหมดวาระน่าจะประมาณปลายปีนี้ ซึ่งการเลือกตั้งครั้งหน้ายังไม่ได้ระบุวันที่ แต่เพชรคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณเดือนมีนาคมปีหน้า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผู้ประกันตนมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งครั้งนี้ รวมถึงนายจ้างด้วยอะค่ะ เพราะว่านายจ้างเองเนี่ยก็จะต้องเลือกนายจ้าง หมายความว่าคนที่เป็นนายจ้างก็จะอยู่ในสัดส่วนอีกส่วนหนึ่ง แล้วถ้ามีทั้งสองส่วนนี้ค่ะ ในสัดส่วนที่มากเพียงพอ เสียงของผู้ประกันตนและนายจ้างเนี่ยก็อาจจะดังขึ้น การผลักดันทั้งหมดที่เพชรพูดมาไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านการลงทุนเองก็ดี หรือการเปลี่ยนแปลงด้านโครงสร้างต่างๆ การลงทุนตรงหรือสิทธิประโยชน์ทั้งหลายที่เราจะเพิ่มยังไงโดยที่กองทุนจะไม่ล้มละลายเร็วขึ้นเนี่ย มันก็น่าจะผลักดันได้เห็นผลไวขึ้น แล้วก็ทำได้มากขึ้น อันเนี้ยน่าจะเป็นก้าวแรกที่คงจะไม่ยากเกินไปนักสำหรับความร่วมมือของผู้ประกันตนทุกๆท่าน ค่ะ